สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด มาแล้วจ้ามาแล้วสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้ามาแล้วมาแล้วค่าจัดส่งนะพี่ๆห้าสิบบาทเนาะหนึ่งต้นสองต้นแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อย สุดสวยรับสายจ้า มาครับพี่ด้านหน้านี้ไม้เก่ากันหน่อยครับพี่ไม้เก่าเนาะชื่อว่า อ่า ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะพี่ไม้เก่าหายาก อันนี้กระถางหกนิ้วครับพี่ต้นใหญ่ๆเลยใบใหญ่ๆเท่าฝ่ามือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับสองร้อยบาทเนาะกัดสีแล้วสวยๆจ้ะ ไม้เก่าน่าเก็บหายากมากผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับผม เทวาสุวรรณเทวาสุวรรณครับพี่ด่างสวยต้นนี้กระถางสี่แต่คือล้นมากครับพี่ลงกระถางหกได้สบายกระถางแปด กระถางสิบได้เลยเทวาสุวรรณสามร้อยบาทจ้ะหน้าด่างสวยเม็ดเข้มแจ่มแจ่มจึ้งๆแบบนี้นะพี่เทวาสุวรรณเนาะ สามร้อยบาทสวยมากจ้าตอนนี้เป็นลูกไม้ผ่าพี่กระถางหกนิ้วต้นใหญ่ เม็ดชมพูกระจายสวยมากนี่ด่างขาวใบใหม่ ด่างเหลืองจ้ะใบใหม่ด่างเหลืองสวยๆกระถางหกนิ้ว ลูกไม้ผ่าต้นใหญ่หน้าด่างสวยเม็ดหวานๆครับพี่สามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้ว ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากมิดฝ่ามือมิดซีรีมิดซีรีนี่สามสามร้อยนะพี่กระถางหกนิ้วลูกไม้ ผ่าหน้าสวยๆครับผมหลวงตาอ่ะใครจะนิมนต์หลวงตาเข้าบ้านจากตอนนี้หลวงตาเมืองกระถางหกนิ้วหน้าด่างสวยๆใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ ใบด่างใหม่ล่าสุดเลยหลวงตาเมืองกระถาง หกนิ้วห้าร้อยห้าสิบจ้ะต้นใหญ่สวยๆแบบนี้ล้นกระถางหกมากเลยล้นกระถางหกมากเลย หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง แจ่มมากครับพี่แจ่มจึ้งเลยตัวนี้แจ่มจึ้ง ต้นนี้เรนูนครเรนูนครครับกระถางหกนิ้วเช่นกันกระถางหกนิ้ว เรนูนครสองร้อยบาทครับกระถางหกนิ้วนะต้นนี้ สองร้อยบาทสองร้อยบาทเรนูนครกระถางหกนิ้ว นี่ด่างสวยๆจ้า แล้วก็มี อ่าเดี๋ยวนะพี่อ่าทับทิมทองต้นนี้ครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะทับทิมทองใบใหม่เปิดหน้าทองแล้วจ้ะต้นนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมเอามือแตะให้ดู นี่ใบนี้ครับพี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าทองเม็ดสวยแจ่มๆทับทิมทองกระถางหกนิ้วนะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่กระถางหก อ่า สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบทับทิมทองต้นนี้นะครับผมสวยมากครับพี่ๆกระถางหก ต้นใหญ่ๆโตๆด้านในชายชนครับชายชนป้ายแจ่มกระถางห้านิ้ว ป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆสองร้อยบาทจ้ะชายชนฟอร์มโตๆกระถางห้านะครับกระถางห้าเนาะมือผมเอื้อมไม่ถึง อ่ะต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ป้ายสวยป้ายแจ่ม ด้านนี้เศรษฐีเมืองเพชรต้นใหญ่เช่นกันครับพี่กระถางห้านิ้ว เศรษฐีเมืองเพชรนี่นะเทียบจากต้นอื่นก็ได้พี่เห็นไหมต้นอื่นดูเล็กไปเลยตอนนี้ต้นใหญ่มาก สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เศรษฐีเมืองเพชร ด่างสวยเม็ดแจ่มเช่นกันต้นใหญ่ๆนี่ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับพี่ชนะซีชนะซีในไปสองร้อยห้าสิบจ้าต้นนี้กระถางห้านะครับผม อ่ะเทวีสุริยาเทวี สุริยากระถางใหญ่ผมปล่อยไว้แล้วนะพี่กระถางแปดนิ้วเนาะที่ขึ้นคลิปไปก่อนหน้านี้ที่ว่ามีหน่อเยอะอันนี้แบ่งต้นนี้จากกระถางหกนิ้วเทวี สุริยาห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นใหญ่ด่างสวยนี่ เทวีสุริยานะครับใบแข็งก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับพี่เนาะเทวีสุริยา ใบเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยด่างสวย สีกาญจนาภิเษกใบใหม่เปิดด่างทองชมพูทองครับพี่ ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งกระถางห้านิ้วสีกาญจนาภิเษกหน้าสวยๆแบบนี้ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเนาะ สีกาญจนาภิเษกหน้าสวยมากใบใหม่นี่ครับ ใบฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งแบบนี้เลย อ่า ถัดมาทางฝ้าฝั่งนี้ก็จะมีอ่าศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองหน้าทองกระถางหกนิ้วครับพี่นี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างเหลืองทอง ฮาร์ปครึ่งครับศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่ศิลาหุ้มทองด่างเหลือง ทองฮาร์ปครึ่งนะครับนี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะ กระถางหกกระถางหกสามร้อยบาทจ้ะศิลาหุ้มทอง ด้านนี้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่ใหญ่ๆหน้าเทพๆนานๆจะมีแบบโผล่อ่าเขาเรียกว่านานๆจะมีด่างแบบนี้บางทีมีเกาะเกร็ดเนาะ ทำด่างสวยยาก อันนี้กระถางห้านิ้วครับพี่ให้ดูหลอดใหม่ นี่ หลอดใหม่สวยแจ่มจริงไม่ผิดหวังจ้ะด่างออกมาเลยเนาะ เกาะเกร็ดใหญ่ต้นนี้ด่างเทพๆแบบนี้ครับพี่ใบนี้ฮาร์ปครึ่งเลยสามร้อยห้าสิบจ้ะฟอร์มนี้ กระถางห้า ต้นใหญ่นี่ สวยมากครับพี่สวยมากไม่ต้องลังเลเลยนะเจอแบบหน้าแบบนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดจ้ะกระถางห้านิ้วสามร้อย ห้าสิบครับผม ต้นนี้เพชรเศษอ่า รักเธอเสมอรักเธอเสมอต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ก่อนป้ายแดงๆไม้แยกหน่อกระถางหกนิ้วครับพี่รักเธอเสมอสองร้อยบาทไม้หน่อนะครับตัวนี้ไม้หน่อเนาะ นี่ไม้แยกหน่อรักเธอ เสมอกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วนะครับสองร้อยบาทจ้ะ รักเธอเสมอไม้หน่อไม้หน่ออ่า ตอนนี้หนุมานประสานกายครับกระถางห้านิ้วหนุมานประสานกายสามร้อยบาทครับพี่ สามร้อยบาทหนุมานประสานกายแล้วก็มีด้านนี้เป็นเศรษฐีเมืองเพชรครับด่างสวยๆแจ่มๆเลยกระถางหกเลยนะกระถางหกนี่ใหญ่กว่าประสานกายเยอะเลย สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรเศรษฐีเมืองเพชรสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วด่าง สวยๆจ้าด่างสวยๆ อ่า แล้วก็มีอันนี้ เป็นเทพอักษราครับพี่เทพอักษราเนาะอันนี้หน้าขาวทอง เทพอักษราเอ้ยไม่ ขอไปครับพี่ เทพสายรุ้ง <laughs> เทพสายรุ้งจ้ะเทพสายรุ้งขออภัยขออภัยครับผมหลอดใหม่มาแล้วจ้ะเทพสายรุ้งหน้า ด่างขาวใบนี้ด่างเหลืองทองนี่ใบใบใหม่ล่าสุดเนาะใบนี้ ใบล่าสุด นี่ใบฮับครึ่งนี่ก็ฮับครึ่งนี่ก็ฮับครึ่งโอ้ฮับเก่งครับพี่ ต้นนี้กระถางหกนิ้วเทพสายรุ้งหน้าขาวทอง อ่าสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบเทพสายรุ้ง หน้าสวยๆฮับครึ่งฮับครึ่ง ฮับสี่ใบเลยนะพี่เนาะต้นนี้ฮับสี่ใบเลยกระถางหกนิ้ว อ่า ด้านนี้มีน้าเมืองนนท์หน้าเทพๆครับพี่โหสวยจัดกระถางหกนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมยกไม่ดูอยู่ข้างในอึ๊บนี่ หน้าด่างชมพูเขาอีใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดทองจ้ะ โอ้โหสวยจัดน้าเมืองนนท์ตัวนี้ฟอร์มกระถางหกนิ้วนะพี่ล้นมากล้นมาก น้าเมืองนนท์ หน้าสวยวะตัวนี้ห้าร้อยบาทจ้ะน้าเมืองนนท์ห้าร้อยอันนี้คือแบบด่างสวยเทพเลยพี่ต้นใหญ่กระถางหกนิ้วล้นมาก ห้าร้อยบาทน้าเมืองนนท์ หน้าชมพูทอง สวยแจ่มแจ่มจึ้งจึ้งอ่าสวยมากสวยมากตอนนี้ครับพี่ โอ้เด็ดจริงเด็ดจริงอ่ะ เดี๋ยวตู้ต่อไปครับ ด้านนี้ ปึ๊บ มี องค์หญิงทอฝันกระถางแปดนิ้วครับพี่นี่องค์หญิงทอฝัน แปดนิ้วพร้อมหน่อพร้อมหน่ออ่ะให้ดูหน้าหน่อเขานี่ครับพี่ องค์หญิงทอฝัน แปดนิ้ว พร้อมหน่อ ต้นนี้ อ่า สี่ร้อยบาทแล้วกันนะพี่สี่ร้อยบาทเนาะองค์หญิงทอฝันกระถางแปดกระถางแปดป้ายสวยๆป้ายลึกๆพร้อมหน่อสี่ร้อยบาทจ้ะ อ่า แล้วมีหนุมานประสานกายตัวนี้ครับพี่หนุมานประสานกายเนาะ สามร้อยบาทจ้ะป้ายลึกหน้าชมพูหวานๆต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ หนุมานประสานกายเป็นไม้หน่อนะครับตัวนี้เป็นไม้หน่อเลย สามร้อยบาทแล้วก็มีตัวนี้อีกหน่อหนึ่งจ้ะหน่อหนึ่งป้ายแจ่มเช่นกัน นี่หลอดใหม่มาแล้ว กระถางห้านิ้วนะครับหนุมานประสานกายเนาะ สามร้อยบาทสามร้อยบาท ด้านนี้ อ่ามณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร ผมเอื้อมไม่ถึงอ่ะนี่ มีมณีล้อมเพชรจ้ะนี่ หน้าแผงสวยครับพี่ใบใหม่ ด่างเหลืองทองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง นี่ขาวชมพูทองครับพี่ต้นนี้ ครบครบครบจบในต้นเดียวอ่ะแดดส่องเลยไหมหาแสงให้มันพอดีก่อนนี่เนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางห้า จุดห้านิ้วห้าจุดห้านิ้ว มณีล้อมเพชรขาวชมพูเหลืองทอง ต้นนี้ครับพี่นี่ใบไม้เปิดเหลืองทองฮับครึ่งเลยสวยๆ สวยครบจ้ะต้นนี้ ต้นใหญ่ใบแข็งแรง ตอนนี้สาวนครชัยศรี หน้าขาวชมพูทองจ้ะสาวนครชัยศรีสามร้อยห้าสิบครับ ต้นที่หนึ่งนะพี่แล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนี่ใบใหม่ เหลืองแจ่มมาเลยใบใหม่ใบใหม่ นี่ใบใหม่เหลืองแจ่มมาเลยสาวนครชัยศรีนะครับสามร้อยห้าสิบจ้ะต้นที่สอง ต้นที่สองสาวนครชัยศรีมีหน่อตรงนี้เหลืออยู่หน่อหนึ่งครับพี่เนี่ย ตัวนี้ตีเพชรตีเพชร เริ่มกัดชมพูแล้วว่ะเริ่มเริ่มกัดชมพูแล้วจ้ะต้นนี้ เป็นอาวุธของหนุมานนะพี่ตับรามเกียรติ์เนาะ ตีเพชรไม้แยกหน่อสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสองร้อยห้าสิบไม้หน่อตีเพชรเริ่ม กัดชมพูมาแล้วจ้านี่ชมพูมาแล้ว อาวุธหนุมานอาวุธหนุมานอ่าตีเพชรตีเพชร ส่วนตรงนี้มีฟอร์มกอ โอ้โหสามต้น ในกระถางครับพี่ชื่อว่าจิตตาพรเนาะฟอร์มกอใบสวย ดก ด่างชมพูแจ่มๆแบบนี้ครับพี่ขอบใบชมพูเนาะสะโพกเขียว อ่าใบชมพูนี่ใบแข็งก้านแข็งนะพี่ไม่ได้ค้ำเนาะใบแข็งก้านแข็งมีสามต้น ในกระถางกระถางห้านิ้วนะครับพี่ จิตตาพรจิตตาพร ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะฟอร์มกอกันเลยนี่พี่เอาไปลงกระถางสิบได้เลยเอาไปลงกระถางสิบได้ใหญ่มาก <laughs> ตามต้นในกระถางแบบคุ้ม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 เลยเนาะแบบคุ้มคุ้มเลยอ่า ตัวนี้เหมือนผมยังไม่ขึ้นอะไรไปต้นหนึ่ง ลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่างครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนึงนะครับ อ่ะ เป็นลูกไม้ด่างลูกไม้ ผ่าคู่ฝักครับพี่เป็นไม้คู่ฝักเมืองเกาะเกร็ดด่างเทพๆแบบนี้นะครับหน้าสวยๆ นี่ เป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกไม้นี่เป็นที่เป็นคู่ฝักกับเกาะเกร็ดเกิดมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้มีชื่อนะครับเลยเรียกเป็นลูกไม้ผ่าคู่ฝักเกาะเกร็ดนะครับ ต้นนี้ด่างสวยมากสามร้อยบาทครับผมกระถางห้านิ้วครับพี่ อ่า อารมณ์ทำแบบคล้ายๆเกาะเกร็ดเลยกว่าจะได้หน้าด่างๆสวยๆแบบนี้มาแต่ละต้นนะครับส่วนมากมันจะด่างกระปิดกระปอยเนาะ <laughs> นี่ด่างสวยมากต้นนี้ครับพี่ด่างสวยมาก ไม้สวยครับพี่สมมติว่าผ่าสักร้อยต้นเนาะ มันจะได้แบบสวยแจ่มๆว้าวๆจริงๆอ่ะ แค่ห้าต้นห้าถึงหกต้นแค่นี้เลยพี่ที่เหลือมันก็จะ ด่างกระปิดกระปอยเป็นเผือกไปมั่งแล้วก็เขียวไปมั่งนะครับพี่เนาะ ไม้ด่างจาก คำนวณอ่า เรทประมาณนี่ประมาณประมาณร้อยชิ้นแบบนี้เนาะถ้าตีกันคร่าวๆ อ่ะตัวนี้มีเทพสายลุงจ้าเทพสายลุงหน้าทองเทพสายลุงหน้าทอง สองร้อยห้าสิบครับผมเทพสายลุง หน้าชมพูนะพี่ใบนี้ชมพูนะ ใบนี้ชมพู ชมพูทองใบใหม่ ใบใหม่ ทองด่างทองแล้วก็มีความด่างแดงด้วยนี่ฮาร์ปครึ่งสองร้อยห้าสิบจ้ะเทพสายลุงกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วใครชอบใบแปลกไหม ใบแปลกแต่คือใบน้องเขาเป็นแบบนี้นะครับพี่เป็นแบบนี้ทุกใบนะครับ ตามชื่อเขาเลยชื่อว่าผีเสื้อพฤกษานะครับ ผีเสื้อพฤกษาเนาะสองร้อยห้าสิบบาท นี่ เป็น อ่า ไม้ผ่าที่เป็นทรงใบผีเสื้อนะครับพี่เป็นแดงเนาะสวย นี่สองร้อยห้าสิบชื่อว่าผีเสื้อพฤกษานะครับผมผีเสื้อพฤกษา อันนี้เพชร ภูตะวัน เพชรภูตะวันด่างจ้ะเพชรภูตะวันแล้วก็หลอดใหม่ ด่างแจ่มออกมาเลยจ้ะเพชรภูตะวัน เพชรภูตะวันสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้กระถางห้านิ้ว นี่ด่างสวย แล้วก็มีเท้าหิรันนะครับตรงนี้เนาะแดงแดงกระถางห้าเท้าหิรันพระนาศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่แดงสวยแสบตามากแดงแป๊ดเลยหลอดใหม่มาก็แดงแจ่มนะครับแดงตัดเขียวเนาะเท้าหิรันพนาศูนย์ กระถางห้านี่สวยมาก ด้านในมีฟอร์มกอ ฟอร์มกอฟอร์มกออ่า นางสุชาดานะพี่เนาะนางสุชาดานี่ฟอร์มกอเลยกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกัดสีแล้วสวยๆจ้ะ สามร้อยบาทนางสุชาดามีประมาณสักสามสี่ต้นนะพี่เพราะว่ามันเป็นหน่อเขาเนาะหน่อเขามือผมก็เอื้อมจับไม่ถึงอ่ะกระถางหกนิ้วถึงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ อึ๊บมุดเข้ามานี่ ไซส์กระถางหกนะครับ ไซส์กระถางหกกัดสีแล้วสวยๆจ้ะกัดสีแล้วสวยๆอ่ะด้านนี้รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบครับกระถางห้านิ้ว รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้ารูปงามนามก็เพาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวยล้นฟ้าจ้า ต้นนี้สีกาญจนาภิเษกต้นใหญ่มากครับ <laughs> ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากสีกาญจนาภิเษกสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทต้นนี้ เป็นเจนหนึ่งนะพี่เนาะเป็นแบบ อ่าถ้าเป็นอีกเจนสองมันจะเป็นชมพูขอบทองอันนี้เป็นเจนหนึ่ง นี่เขียว ป้ายชมพู สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งกระถางห้านิ้วนะพี่ต้นใหญ่ๆเนาะต้นใหญ่ๆสวยๆเลย มา ด้านนี้มีเจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วเนาะนี่เจ้าปอแก้ว ด่างปลาคราฟสวยๆจ้ะต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี่เลยเจ้าปอแก้วครับพี่ชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นนะครับพี่แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกันเขาจะมีหน้าด่างหวานด่างเข้มด่างสวยดุดันอะไรก็ว่าไปอ่ะต้นที่หนึ่งครับพี่สามร้อยบาท เจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วเนาะต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นนี้ ต้นที่สองนี่ใบใหม่ ใบนี้ใบใหม่ครับพี่นี่ทางกลางขอบใบเหลืองนิดนึงกลางไม่สุดสวยมาก สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะหน้าหวาน อ่ะหวานขึ้นไปอีกหวานขึ้นไปอีกเจ้าปอแก้วต้นที่สามครับพี่ นี่หวานขึ้นไปอีกนี้หลอดใหม่เห็นไหม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสามร้อยบาทจ้ะเจ้าปอแก้ว หน้านี้ก็หน่อย หน้าแบบหน้าเข้มสวยเข้มดุดันสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครนี่เจ้าปอแก้วต้นที่สี่อ่ะ ต้นนี้ครับพี่หน้านี้ นี่สามร้อยบาทเช่นกันนะนี่ดูใบใหม่ดูใบใหม่ แหลมออกมาเลยแจ่มออกมาเลย สวยมากครับพี่สามร้อยบาทจ้ะ เจ้าปอแก้วต้นนี้แล้วก็ ต้นนี้ก็แจ่มแจ่มเจ้าปอแก้วครับพี่สามร้อยบาท สวยๆเช่นกันจ้ะ ชอบหน้าแบบไหนจัดหน้านั้นเลยพี่เลือกได้เขียนได้จิ้มได้สวยตรงปกไม่จกตาของแท้จ้ะของแท้อ่ะเพชรยอดปราสาทไม้แยกหน่อครับ นี่ เพชรยอดปราสาทไม้แยกหน่อสองร้อยห้าสิบบาทบอลเก่าแล้วพี่กัดสีตัวมากัดสีสวยมากจริงเพชรยอดปราสาทถ้าใครดูคลิปมันก่อนมันจะมีอยู่หน่อหนึ่งที่ปล่อยไปแล้ว คือ กัดแดงมาเข้มเข้มกว่านี้นะพี่สวยมากที่มีมาอีกหน่อนึงมีมาอีกหน่อหนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบเพชรยอดปราสาทครับพี่เหลืออีกหน่อเดียวหมดละจ้า เพชรพระนครใบกลมป้ายแดงสวยๆจ้ะ เพชรพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ นี่ป้ายสวยป้ายสวย ส่วนด้านนี้เป็นไม้ใหม่ครับดาลิกา นี่หน้าขาว เขียวแดงครับพี่ สวยครบจบในต้นเดียวดาลิกาไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่เนาะด่างสวยมากสี่ร้อยบาทจ้ะ ดาลิกาดาลิกา เม็ดเขาเม็ดเม็ดแดงเข้มมากเลยเม็ดทีทีเนาะเม็ดทีทีด่างสวยๆ เม็ดเยอะด่างสวยหน้าสวยกระถางห้า จุดห้านิ้วครับพี่ดาลิกาดาลิกา หน้าสวยมากอ่ะ ต้นนี้ เดี๋ยวนะ เอ่อ เทวกรรมครับพี่ผมส่องดูอยู่นึกว่าใบเบี้ยนอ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 นี่ครับพี่นอเขา นี่เทวกรรมรังรักมีหน่อหนึ่งหน่อขึ้นไกลตัวด้วย ผมว่าหัวน่าจะใหญ่แล้วก็น่าจะมีหน่อเพิ่มมาอีกครับพี่เพราะว่าหน่อนี้ขึ้นไกลตัวมาก นี่หน้าต้นแม่ครับพี่กัดสีมาเต็ม สวยๆอันนี้ใบใหม่ยังกลางไม่สุดเทวกรรมรังรักพร้อมหน่อจ้ะ พร้อมหน่อต้นนี้น่าจะสวยสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามร้อยห้าสิบครับพี่เทวกรรมรังรักสวยๆ พร้อมหน่อต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆนะจ๊ะ ต้นนี้เพชรเศรษฐี สยามครับพี่เพชรเศรษฐีสยามใบไม้ด่างเหลืองห้าครึ่งเลยกระถางห้านิ้ว เพชรเศรษฐีสยาม ต้นนี้อ่ะ ด่างไม่มากแต่ด่างสวยเพราะใบใหม่เปิดฮาร์ฟครึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เพชรเศรษฐีสยามเพชรเศรษฐีสยาม ใบที่มือผมแตะอยู่นะครับใบใหม่ล่าสุดเนาะกระถางห้านิ้ว เพชรเศรษฐีสยามนะครับ สวยมากสวยมากอ่ะ แล้วก็มีฉัตรธินกรต้นใหญ่ๆนะครับพี่ป้ายสวยๆใบกลมด่างสวยๆเลยฉัตรธินกรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่สามร้อยบาท นี่หน้าด่างสวยๆ ทั้งนั้นเลยหน้าสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฉัตรธินกรนะครับ กระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ล้นมาก <laughs> ล้นล้นกระถางแล้วเนาะนี่ ฉัตรธินกร ว่าต้นนี้แจ่ม ต้นนี้ใบใหม่ก็แจ่มนี่ สามร้อยนะครับพี่ฉัตรธินกรเนาะสวยๆทั้งนั้นเลย มาทางนี้มี ตรงนี้มีเก้าทับเก้าทับสวยครับพี่เก้าทับกระถางหกนิ้วใครชอบหน้าแดงนะพี่แดงสวยเข้มๆต้นนี้สามร้อยบาทจากเก้าทับกระถางหกนิ้วใบนี้มีด่างเหลืองทองด้วยนะ เป็นใบใหม่ล่าสุดนะพี่นี่กระถางหก นี่ต้นใหญ่ๆหน้าสวยๆเก้าทับครับพี่ สามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยมากแล้วก็มีเทพสายลุง อีกต้นนะมีกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้เทพสายลุง หน้าด่างสวยเช่นกันกระถางหกนิ้ว ใหญ่ๆล้นกระถางหกเลยสองร้อยห้าสิบจ้ะ นี่เทพสายลุงนะครับผม สิบหมื่นป้ายครับพี่สิบหมื่น สิบหมื่นชมพูป้ายชมพูอันนี้มีเขียวด้วยเออสิบหมื่นสิบหมื่นสามร้อยบาทครับกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว เป็น ออกชมพูเข้มๆนะพี่เนาะชมพูจะออกไปออกไปทางน้ำตาลแล้วแล้วก็ป้ายชมพูอีกทีนึง นี่ชมพูป้ายชมพูแต่ใบเนี้ยมาแปลก แปลกสวยเลยมีเขียวมาด้วย <laughs> มีเขียวเข้มมาด้วยใบละใบล่าสุดนะพี่ใบล่าสุดเนาะมีป้ายเขียวมาด้วยสิบหมื่นจ้ะสามร้อย สวยๆกันเลยจ้า อ่ะตัวนี้คุณหญิงทองม้วนกระถางห้านิ้วครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณหญิงทองม้วน ห้านิ้วนะครับผม ลูกไม้ผ่าจากต้นนี้หน้าหวานไหมหวานมากเนาะหวานจัดหวานจัดลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าหวานหวานครับหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ สวยแจ่มออกมาเลยนี่กระถางห้านิ้วนะครับลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้ นี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่ะ ด้านนี้ก็จะมี ต้นนี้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 นี่ ต้นนี้ แพนด้าด่างครับพี่แพนด้าเขาชื่อว่าแพนด้านี่แพนด้าแดงหรือแพนด้าด่างนะครับต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเม็ดแดงสวยแจ่มมาก มีต้นเดียวจากผู้รอดชีวิตที่ผ่าหัว เน่าหมดนะพี่ <laughs> ตอนนั้นซื้อหัวหมื่นนึงก็ผ่า แล้วทดลองใช้วัสดุใหม่นะพี่เปลี่ยนวัสดุการการผ่าทดลองดูทดลอง ใช้หินภูเขาไฟไม่เข้ามือครับพี่เน่าหมดเลยหัวนั้นหมื่นหนึ่งครับพี่ผ่าได้สองร้อยชิ้น เนี่ยมีแบ่งไปแล้วก่อนอันนี้สองต้นแล้วก็เหลือแค่ต้นนี้หมดแล้วครับพี่ แพนด้าด่าง พันท้ายนรสิงห์ครับพี่พันท้ายนรสิงห์กัดสีแล้วสวยๆกระถางห้านิ้วสองร้อยบาทจ้ะ กัดสีแล้วสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยฟอร์มใหญ่ๆเลย ไม่เลี้ยงเอาไปเลี้ยงไม่ต้องรอนานให้มีเอาเลยเลี้ยงไปเลี้ยงมันเขียวอีกนานเลี้ยงอีกหลายเดือนสี่ห้าเดือนกว่าจะกัดสีนะครับ เอาแจ่มๆแบบนี้ไปเลย เดทที่นี่ต้นใหญ่หน้าหวานชมพูเหลืองทองขาว สวยครบกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยห้าสิบเดทที่นี่ครับพี่ต้นนี้ นี่ใบใหญ่มากใบใหญ่มาก แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ต้นนี้ครับพี่ป้ายแบบนี้สมบัติสยามจ้ะกระถางหกนิ้วสมบัติสยามสองร้อยห้าสิบครับพี่ป้ายสวยป้ายแจ่มมากกระดูกเข้มปัดต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่เนาะนี่กระถางหก ป้ายทุกใบครับพี่ใบล่างใบเบี้ยก็ป้ายเนาะ สมบัติสยามนะครับสวยๆกันเลย ลูกไม้หน่อยลูกไม้ผ่าด่างเหลืองอันนี้ฟอร์มกอ <laughs> กระถาง หกอันนี้น่าจะหกจุดห้านิ้วครับพี่หกจุดห้านิ้วมีสองมีสามต้น ในกระถางด่างเหลืองสวยเลยนี่ ลูกไม้ฟอร์มกอสามร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ด่างเหลืองเป็นลูกไม้ผ่านะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเขี้ยวเขาเขี้ยวที่ติดกับชิ้นผ่า เป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็เป็นเขี้ยวขึ้นมาเป็นฟอร์มกอนะครับด่างเหลืองสวยเลยสามร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้ผ่าฟอร์มกอด่างสวยสวย โอเคสนใจต้นไหนก็ โทรได้เลยครับพี่เนาะโทรได้เลยเล็งไว้แล้วก็โทรได้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่เจอกัน คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ